สวัสดีครับ คลิปนี้แสดงการซ่อมล้อกระเป๋าเดินทางโดยเปลี่ยนลูกล้อของกระเป๋าเดินทางแบบล้อคู่ ลักษณะของล้อก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับ คือมีล้อสองข้าง คือกระเป๋าเดินทางล้อลากเนี่ยโดยทั่วไปจะมีหลักๆสองแบบครับ คือล้อคู่แบบที่เห็น แล้วก็ล้อเดี่ยวแบบนี้ คือล้อจะอยู่ตรงกลาง ในคลิปนี้แสดงวิธีการทำสำหรับกระเป๋าล้อคู่ครับ โดยจะเปลี่ยนเฉพาะลูกล้อเท่านั้น เงื่อนไขก็คือว่าสภาพตัวยึดแล้วก็แกนหลักเนี่ยจะต้องโอเคอยู่นะครับ ให้ท่านลองจับจับหมุนหมุนดันดัน ถ้ายังโอเคอยู่ ตรงนี้ยังไม่หัก ยังสภาพดีอยู่ มีแค่ล้อเท่านั้นที่เสียก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะล้อ ซึ่งค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ลูกล้อกระเป๋าเสียนะครับ เนี่ยคือยางมันแตก มันเป็นกึ่งยางกึ่งพลาสติกแตก อย่างฝั่งเนี้ย จริงๆมันจะต้องเต็มเต็ม เต็มเต็มแบบคู่แบบเนี้ย อันนี้มันแตก เราก็จะต้องเปลี่ยนลูกล้อนี้ ล้อปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ล้อปกติ ตอนนี้ก็อายุการใช้งานมันได้แล้ว หลายปีแล้ว เริ่มเสื่อม เริ่มกรอบ เราก็จะต้องซื้ออะไหล่ อันดับแรกเราก็จะต้องวัดก่อน คือใช้เครื่องมือวัดอันนี้ก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีเราก็ใช้อันนี้วัดนะครับ อันนี้ก็จะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด โดยประมาณนะ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็วัดความกว้าง อันนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ก็จดขนาดไว้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ความกว้าง แล้วก็ไปเสิร์ชในเว็บครับ ในเว็บเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบชุดอันนี้เลย กับแบบเฉพาะล้อนะครับ คือถ้าสั่งซื้อทั้งชุดตัวนี้ อันนี้บางทีขนาดมันไม่เท่ากันครับ คือตัวโค้งตัวรูปร่างเนี่ยมันดูคล้ายๆก็จริงแต่มันไม่เท่ากัน ดังนั้นที่ง่ายที่สุดให้สั่งซื้อลูกล้อมา อันนี้ค่อนข้างใกล้เคียง ไม่ตรงทีเดียวแต่ก็ใกล้เคียง สำหรับการซื้อล้ออะไหล่ก็เข้าเว็บออนไลน์ แพลตฟอร์มอะไรก็ได้นะครับ Lazada หรือแอปส้ม Search ล้อกระเป๋าเดินทาง หรือล้อกระเป๋าล้อลาก หรือล้อเดินทางอะไหล่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็จะมีรายการปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นล้อเดี่ยวของเราจะเป็นล้อคู่ ถ้าล้อคู่ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เขาจะมาทั้งชุดนะครับ มาทั้งฐาน ของเราเนี่ยให้ดูเป็นแนวเป็นล้ออย่างเดียวแบบนี้แบบนี้นะครับ ลองดูนี่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบล้อนี่นะครับ สำหรับล้อคู่เนี่ย หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดหนึ่งล้อเนี่ยเขาก็จะมี อันเนี้ยมาให้สองวง พร้อมกับเครื่องมือติดตั้ง แล้วก็แกนนะครับ แกนจะมีมาให้สองอัน และใช้ในใช้อันเดียว มันมีแกนสั้นกับแกนยาวคือต่างกันนิดนึงอ่ะประมาณ สี่ถึงห้า มิลนะความยาว หลังจากที่เราวัดขนาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาดูรายการนะครับ โดยทั่วไปที่เห็นนะครับเห็นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบแปดนะครับ แล้วก็เลือกขนาดให้ใกล้เคียงอาจจะไม่ตรงเป๊ะใกล้เคียงอย่างที่วัดมาเนี่ยห้าสิบห้า แต่ก็ใกล้เคียงที่สุด จะประมาณนี้นะครับ ราคาก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือต่อหนึ่งล้อ หนึ่งล้อคือสองวงนะครับ หนึ่งชุดคือสองวง เนี่ยคือเขาจะมีมาให้ เขาจะมีมาให้สองล้อนะครับ คำว่าสองล้อเนี่ยคือ เปลี่ยนได้หนึ่งชุด หนึ่งชุดมีสองวงนั่นเอง ที่สั่งมาก็จะเป็น ประมาณนี้ ถือว่าก็ ใกล้เคียง อาจจะไม่เท่ากันเป๊ะนะครับแต่ก็ถือว่าอันนี้ใกล้เคียงที่สุดละ อุปกรณ์ในหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งชุดหนึ่งชุดคือสองล้อ สองล้อจะมีสี่วง คือ หนึ่งล้อของกระเป๋าเนี่ยมันจะมีสองวงนี่นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะเปลี่ยนได้สองล้อนะนี่คือหนึ่งล้อสองล้อ แล้วก็จะมีแกนนะครับ เป็นพินแกน มีตัวยาว คู่หนึ่งตัวสั้นคู่หนึ่ง จริงๆเราจะใช้แค่คู่เดียวคือ สองล้อต่อหนึ่งแกน ก็มีสกรูยึดเข้าปลายด้านนี้ มีประแจหกเหลี่ยม แล้วก็มีแหวน อย่างเจ้าเนี้ยส่งมานี่ขาดไปนะครับจริงๆมันจะต้องมีเป็นจำนวนคู่ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ส่งมาเจ็ด ก็อาจจะต้องใช้ของเดิมหรือหาตัวสำรองใส่แทน หนึ่งล้อของกระเป๋าเนี่ยก็จะมีสองวงนั่นเอง ตอนนี้ เราจะเปลี่ยนอันนี้ก่อน ก็ให้แงะครับ ให้แงะวงล้อแม็กเนี่ยนะฝาครอบล้อแม็ก แงะออกนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้อันนี้มันจะเป็นเดือย เป็นพินแบบย้ำนะครับ ก็คือเขา มีตัวเครื่องมือที่บานอันนี้ออก เราจะต้องถอดครับ มีสองวิธีคือ ใช้สว่าน คว้านตรงนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งใช้สว่านคว้าน อีกวิธีหนึ่งคือใช้เลื่อย เนี่ยเลื่อยแบบนี้นะครับเลื่อยเหล็ก แล้วก็ ทำการเลื่อยอันนี้ออก ก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าใช้เลื่อยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ขอบของตัวนี้เสียหายบ้างนิดหน่อย เพราะว่าตัวคลองเลื่อยหรือด้านข้างเนี่ยมันจะไปขัดถูอันนี้นะครับ ถ้าแนะนำให้ใช้สว่านดีกว่า ขนาดของดอกสว่านที่ใช้เนี่ยก็จะต้องโตกว่าตัวหมุดหรือตัวพินอันนี้นิดหน่อยนะ เพื่อคว้านเอาไอ้ตัวที่มันบานเอาออกครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณ เจ็ดจุดแปด มิล การเจาะนะครับก็หาอะไรมาลองก่อน เราก็จะเจาะจากด้านนี้นะครับ เราด้านหัวหมุดเนี่ยเราจะไม่ได้เจาะนะครับ เจาะจากด้านตัวที่มันเป็นหลุมเนี่ย ก็หาอะไรมาลองก่อน ต้องดูว่าตัวนี้มันหมุนตามไหลตามไหมนะ ตอนนี้อาจจะต้องทดลองดูก่อน ก็เฉียงเฉียงนิดหน่อยนะครับ แล้วเจาะนี่ก็บีบบีบแล้วดันขึ้นครับ เพื่อล็อกอันนี้ไว้ เนี่ยเพื่อล็อกตัวหมุดไว้ เนี่ยพอมันเจาะขยายคว้านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะ หัวล็อกตรงเนี้ยที่หมุดเขาย้ำไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะ หายไป สามารถที่จะถอดแหวนออกมาได้แล้ว นี่นะครับ เก็บไว้นะแหวนอย่าให้หายเผื่อไว้ใช้ จากนั้นก็ต้องใช้ ไขควงงัดนิดนึง มันก็จะฝืดๆหน่อยนะครับ เรางัดออก เนี่ยออกมาแล้ว เนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นเดือย ซึ่งอันนี้ที่เขาให้มา อันนี้ที่เราซื้อมานะครับ เราจะมาใส่แทนตัวนี้ ก็งัดถอดออกครับ อาจจะออกยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะ มีความบานนิดหน่อยฮะ ถ้าใครมีตะไบก็ถูๆ แต่ถ้าไม่มีตะไบก็ดันออกไปครับ ดันนิดหน่อยเดี๋ยวมันจะออกเอง อันนี้เดี๋ยวจะใช้ตะไบถูๆนิดหน่อย ออกมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นล้อของเรา แล้วก็มาใส่ เวลาสั่งซื้อมาเนี่ยมันจะมีสองไซส์ คือตัวยาวกับตัวสั้น ก็ต้องลองดู อันนี้ลองก็ใช้ตัวสั้น แล้วก็ใส่สกรู ตัวนี้นะที่เขาให้มา ล็อกด้านนี้ไว้นะครับ บีบไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ จับอีกด้านหนึ่งไว้ ล็อกไว้ แน่นไปนะ นี่คือ ลองจับดู นี่คือแน่นไป มันใช้ไม่ได้นะครับ แน่นไป พอแน่นไปปุ๊บเนี่ย ต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวยาว อันนี้แน่นไป ใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวยาว ก็ขันเข้าไปนะครับ ล็อกด้านนี้ไว้ ถ้ามันไหลตามก็ใช้ตัวนี้ล็อก เนี่ยรวมนิดหน่อย แต่ก็ถือว่ายังใช้ได้ครับ โอเค อันนี้ก็ยึดเรียบร้อยแล้ว นี้เราจะใส่ฝาครอบนะครับ นี่ฝาครอบตัวจริงเป็นแบบนี้ แต่นี้ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ย เนื่องจากไอ้มันนูนขึ้นมานะครับ คือแน่นอนอ่ะ ตัวล้อมันก็คงไม่เหมือนกับของจริงที่มาจากโรงงานผู้ผลิตเขา ที่จะใส่ฝาครอบมันก็จะชน มันจะนูนออกมา ดังนั้นก็คว้านรูครับ หรือ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ตอนนี้มันแน่นแล้ว ไม่หลุดแล้ว แต่ถ้าเกิดต้องการความสวยงามจะใส่ก็คว้านรู แล้วก็ใส่เข้าไป พอคว้านเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต้องให้มันวิ่งอิสระ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นล้อแม็กแบบลายดำ ไม่เป็นไร ล้อนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นแม็กดำ ส่วนตัวเดิม อันนี้ตัวเดิมยังไม่ได้เปลี่ยน ใครอาจจะเปลี่ยนทิ้งสี่ล้อไปเลยก็ได้ หรือถ้ามันยังใช้ได้อยู่ก็เปลี่ยนเฉพาะล้อที่เสีย โอเค ลื่นใช้ได้
สำหรับท่านที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์หรือกด subscribe หรือลองกดเข้าที่ช่องนะครับ เพื่อชมคลิปอื่นๆ เพื่อมีประโยชน์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ